ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับเนาะ
อืม
ครับวันนี้
โค้งสุดท้ายพระธุดงค์บ่หรือจั่งใด
พระธุดงค์เจดีย์ใหญ่ที่ว่า แม่ขาวซื้อตัวละแสนใช่ไหมขอกันมาเยอะนะครับ
ดังอยู่ได้พระองค์นี้
รอบ โอ้ดังมากตอนนี้คนเขาหากันทั่วประเทศเลยพระองค์นี้นะครับ
อ๋อแต่ แต่
อ่า
ตอนนี้หาไม่เจอคือท่านไปธุดงค์ท่านไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับผม
คือ ท่านก่อนไปก่อนที่จะไปจังหวัดไหนไม่รู้ท่านบอกมาเน้นมาอีกสองหางแค่นั้นเองตัวเน้นเลยนะครับ
อ๋อครับผม
อ่า ก็ตัวเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับผม พระธุดงค์นะพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่ผมตั้งขออนุญาตตั้งพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่เนาะที่ประวัติความเป็นไปเป็นมาคือสมัยก่อนเนี่ย ผมก็รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็ไปพูดคุยอะไรกันท่านก็ให้มา งวดนั้นน่ะสองห้า นะครับสองห้า ให้หางเดียวเลยนะงวดนั้นท่านให้หางเดียวเนาะ ก็เลยถูกถูกนะครับถูกมาสถิติเก่านี่ก็คือว่าเจ็ดแปดงวดติดนะครับของท่าน
อืมครับผม
นะ ครับ จน ต้องไปขอผีอ่ะอ่า ต้องไปขอผีว่า เลิกปล่อยแล้วอย่างเงี้ยครับทีนี้ท่านก็กลับมาแล้วนะฮะกลับมาก็คือว่ามาให้ แนวทางตัวเลขที่ผมย้ำไปคลิปก่อนเนาะบางท่านอาจเพิ่งทำใหม่นะฮะ
ครับผม
ก็คลิปก่อนก็ให้มาสองห้าศูนย์ ห้าสามศูนย์ ล่างสี่เจ็ด นะครับสำหรับ พระธุดงค์เจดีย์ใหญ่นะครับก่อนก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังของอ่าพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่เนาะวันนี้ผมขออนุญาตรวมทั้งสองคลิปเลยคือนาคีน้อยนาคีน้อยคือน้องต้นหอมนะครับผมเมื่อกี้กำลังถ่ายทำกันอยู่ปรากฏว่ามานั่งข้างๆผม บอกว่าพ่อพ่อหนูฝันแล้วนะฝันแล้ว หนูอยากบอกอืม
อืมมาบอกเมื่อกี้นี่ติ
ใช่ผมจะขออัดเสียงก็ไม่ยอมอืม
เอ้ยบัดแม่ถามเมื่อวานน่ะบ่ฝัน
อืม
เพิ่งเพิ่งฝันฝันว่า หนูเนี่ยไป ไปบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านเก่ามีสระว่ายน้ำ เดินเข้าไปหลังบ้านไปเปิดไปเจอศาลพระพิฆเนศ แล้วไปเจอพระพิฆเนศนั่ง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 ทำท่าอย่างเงี้ย ทำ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 ท่าแบบนี้แล้วก็
ทำท่าโอม
เอื้อมมืออย่างเงี้ย
ถือจักรครับ
ข้างข้างซ้ายถือสาตาวุธนะครับ ข้างขวาคือให้พรคือเด็กเด็กรุ่นนี้จะไม่มีทางรู้หรอกครับว่าพระพิฆเนศเป็นแบบไหนนะฮะ
อืม บ่ได้ไหว้พระพิฆเนศอีหลีซะแล้วบ่ล่ะเนาะ
อ่าพอพอเด็กเด็กเพิ่งเด็กเองเนาะอ่าท่านก็
ครับผม
อืม
น้องต้นหอมก็เลยบอกเนี่ยอย่างเงี้ย
สองคนเลยนะสามคนเลยนะฝันเห็น
ใช่ อ่าแล้ว
สามคนเนาะ
แล้วขาก็พาดอย่างเงี้ยนะนั่งนั่งนั่งคล้ายๆแบบ
อืม
เหมือนพระพิฆเนศนั่งอะนะครับ
คือโอปอนี่ล่ะ เอาง่ายๆของพวกลูก
<laughs> ครับผมอ่าแล้ว แล้วแล้วทีนี้ ถัด เดินผ่านศาลศาลศาลพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับก็เลยเดินไปก็ไปเจองูงูเต็มเลยอันนี้น้องเล่าให้ฟังนะอันนี้ไม่ใช่ผมเล่านะคือเห็นงูเต็มเลยงูเท่าแขนเท่าขาเลยนะครับ อ่า แล้วก็เห็นองค์พญานาคนะครับผมองค์พญานาคตัวเท่าภูเขาแกว่าอย่างนี้นะตัวใหญ่เท่าภูเขาเลย หนึ่งองค์นะครับ ช่วยแปลดูนะครับผมจะแปลว่ายังไง
คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเนาะค่ะอาจจะแปลบ่คือกัน
อ่า รอบก่อนก็ฝันเห็นพระพิฆเนศผมก็ตีเป็นสามห้ามันก็ออกแปดห้า รอบนี้พระพิฆเนศอีกแล้ว
แม่นอยู่ สิมีแปดห้าอีกบ่
อ่า นั่นแหละครับผม มันมันมันจะเคยมาถ้าเกิดฝันเห็นนะ ไม่สามก็แปดมันจะมาแบบนี้นะครับที่ที่ที่
บัดนี้โอปอตีเป็นตัวใดเอามาเบิ่งในเลขหน้าที่ฝัน
ที่ที่ผมเคย ผม ผมก็ตีเป็นสามห้าแหละครับ
เอาเลขหน้าที่ฝันก่อนเนาะค่ะ
อ่า สามสามห้านะอันอันนี้ตัวตัวตัวที่
เลขหน้าที่ฝัน
อันนี้
ผมตีนะครับผม
นาคีน้อยฝัน
ส่วนหนึ่งเจ็ดเก้านี่ก็คือทีมงานช่วยกันแปลช่วยกันตีนะครับเป็นพญานาค
ค่ะ พญานาคกี่องค์
พญานาคหนึ่งองค์ตัวเท่าภูเขา
ก็สีหนึ่งเจ็ดเก้าพญานาคองค์ใหญ่เนาะแล้วมีงูน้อยบ่
มีงูน้อยเต็มไปหมดนะครับเห็นเห็นไหมครับเอาเอาเอาทีละชุดนะครับผม
ทีละกล้องนะ
อันนี้ความฝันของนาคีน้อย
ความฝันของนาคีน้อยนะครับ ก่อนก่อนที่จะไปพระธุดงค์เนาะเอาอันนี้ก่อนนะครับ
ผม
จะได้ไม่สับสนนะครับผม นี่นะครับ นาคีน้อยนาคีน้อยผมจะตีเป็นสามห้าหรือว่าใครจะชอบห้าแปดเหมือนเดิมก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม
เอาคือบ่ลงลงนำแน่
เอา แปดห้ามันออกไปแล้วก็ขอเป็นห้าแปดเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า มันก็ไม่แน่นะครับฝันเห็นพญานาคไอ้ฝันเห็นพระพิฆเนศทีไรมันจะเป็นสามห้าสามห้าหรือไม่ก็แปดห้าห้าแปดอะไรนี่แหละครับ
บ่ออกบ่นี่
นี่ อันนี้น้องต้นหอมฝันนะครับผมส่วนเจ็ดสามห้านี่มาจากไหนก็คือ ทางช่องช่วยกันแปล
สี่ ใช่สามารถคือเลข
นะครับ
เจ็ดสามห้า
ของ
พระพิฆเนศใช่ไหม
พระพิฆเนศพญานาคก็เจ็ด
เจ็ดก็คือพญานาค อ่านั่นแหละครับ
เจ็ดสามห้าสามห้าเจ็ดแล้วแต่เอฟ
ใช่ อืม
ซีนะครับผม
คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนะคะ
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมช่วยแปลหน่อยนะครับ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ
บาดีเลขพระธุดงค์เนี่ยโอ้โห
พระธุดงค์ใช่ไหมครับพระธุดงค์
พระธุดงค์ตัวไหน
พระธุดงค์ที่มาก่อนที่ท่านจะไปสร้างวัดต่อนะครับ
เลขพระธุดงค์ที่ดังๆนะคะ
นี่นะครับผมมีมาเพิ่มก็คือมีเจ็ดหก
อืม
เจ็ดหกหกแปดครับผม
เจ็ดหก ค่ะ
นี่เลขพระธุดงค์
อ่า
คือบอกกลับหัวเจ็ดเก้าเพิ่นนำแน่
เจ็ดเก้าใช่ไหม ลองแล้วกันเนาะเจ็ดเก้า
เก้าแปด
เจ็ดเก้ากับ
เก้าแปดนะกลับหัวไว้ด้วยกันพลาด
เก้าแปด เอากัดไว้นะครับ
ให้ มากกะจังเอาเนาะสำหรับ เอฟซี
แต่ท่านให้มานี่คือตัวนี้นะครับผมที่ท่านให้มาแล้วขอขอวงกลมเนาะ
ครับผม
ครับปากกาแดงมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ขอปากกาแดงนะครับ ก็คือ ท่านให้มาผมขอวงกลมเนาะขออนุญาตวงกลมนะครับผม ให้มาจะมาแค่แค่แค่ตัวนี้ครับ ครับผม เจ็ดหก อันนี้อันนี้เป็นเลขของท่านที่ท่านได้มาไม่รู้ว่าได้มาจากที่ไหน
พระธุดงค์
นะครับที่ท่านให้มาส่วนเจ็ดหกกับหกแปดนี่เป็นเลขนิมิตนะครับ
มีสองห้าศูนย์ใช่ไหมกับห้าสามศูนย์เพิ่นฝันจังไดเราพอ
ต้องต้องอธิบายก่อนนะครับ ไม่บอกนะเพราะว่าท่านโทรมาแป๊บเดียวท่านก็ไปเลยครับผม
อื
อืม
ไปธุดงค์ต่อหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ
ม
ครับผม
แต่ไม่รู้รอบหน้าจะตามได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ก็จะพยายามนะครับผม
เอียง เอียงหมุนไปที่ละสองให้เขาเห็นเออ โค้งสุดท้ายพระธุดงค์
ถูกจน ถูกจนเขาถวายสร้างวัดสามที่นะครับผมสามที่สี่ที่นู้นแหละครับ
โอ้
ครับ นี่นะครับ
โค้งสุดท้ายพระธุดงค์อันมือฝันสี่หนึ่งไหม
อ่ะสี่หนึ่งนี่อันนี้ของผมเองนะ
มักบ่
ครับคือคือเจ็ดกับหนึ่งไงครับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งผมก็เลยเอาลงบางท่านก็บอกว่าตรงกับเลขดังนะฮะบางท่านก็บอกว่าเอาเลขคนอื่นมาหรือเปล่าอันนี้ท่าน โทรมาบอกผมนะครับอ่าไม่ใช่เลขผมนะอ่า
ฝันมา ฝันเลย
ครับ
เป็นเลขของพระธุดงค์
เป็นเลขของพระนะครับผมผมผมก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญนะครับผม
อาหันไปมันถูกต้องเออเวลา
ครับเป็นสื่อกลางสะพานบุญบอกแทนนะครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภนะครับ
แคปไว้นะครับเอฟ
จะได้ร่วมสร้างนะครับ
ซี แคปไว้นะครับ
อ่า
แคปไว้แคปไว้
ถ้าจะตรงกับอาจารย์ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะตัวเลขมันมีสิทธิ์ตรงกันได้นะครับผม
ไล่มาทีละช่อง ติดตรงกันได้จ้ะ
ครับผม
ค่อยๆหันมา ทีละช่องทีละช่อง
มีทั้งนาคีน้อยมีทั้งพระธุดงค์นะครับชอบตัวไหนนะครับ
โค้งสุดท้าย
แต่ที่รู้ๆ
โอปอว่าฝันเตะ
ฮะ
ฝันมาจ้ะ
ฝันตรงกัน
ฝันวางเดี๋ยวเราฟังเลย
ฝันว่าพ่อ พ่อขับรถไถ ไปเกตดินนะครับ
พ่อไปพ่อพ่อโอปอ
พ่อผมนี่แหละ ขับรถไปชน ไปชนบ้านเขาพังเลย อ่า
ทะเบียนบ้านเขาตัวใด
ไม่มีทะเบียนบ้านครับ
ไม่มีทะเบียนบ้าน
อ่า ขับรถไปชนเขาจนบ้านเขาพังแถมไม่พอไปบีบคอเขาอีกจะตีเขาอีก
อืม โอ
<laughs> ครับ
้
นี่แหละ อายุอายุก็หกสิบเจ็ดปีนี่แหละมันตรงกัน
โอ้
หกเจ็ดใช่ไหมครับ
มันตรงกันกับพระธุดงค์นี่
อ๋อ
อายุหกเจ็ดใช่ไหมครับโอปอ
อ่าพศ
อายุแกหก
โอ
สองสี่เก้าเก้า
้
นะครับ
อ้าวมีเก่าเก่าไว้อยู่
ไม่มี ไม่มีครับ
สองสี่เก้าเก้า
อันนี้ความฝันของผมนะฮะสองสี่เก้าเก้า
แต่พ่อ
นะครับอายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดนั่น
หกเจ็ดย่างหกแปดใช่
ตรงกันเลย
มีไหมอ่ะ
ไหมครับ
นั่นตรงกันเลยครับที่นี่
โอ้เข้า
นี่นะครับ
ใหญ่ขึ้นเลย
กันหมดเลยเนาะ
ครับผม
บาทนี่
อืม
ฝันตรงกัน
คือตรงกันละทีเนี้ย
ให้เข้าเนาะเม็ดเดียวเลยเนาะ
อัน อันนี้เจ็ดหกนะอันนั้นหกเจ็ดนะครับ นี่นะครับ
ตรงกับ
ชอบเลยตัวชอบตัวชอบ
ตรงตรงกับอาจารย์โอเลยเมื่อคืนเนาะ
เมื่อคืนนี้ที่ไปสื่อกับ
ใช่ใช่
อาจารย์
ที่
ใช่
โอก็ได้
ไปสื่อกับต้นไม้นะได้ตัวนี้
ใช่ครับ
ออกอันนั้นไปแล้ว
เจ็ดแปดสอง
เออ
ออกล่างบ่
ออกลาวไปแล้วเมื่อคืน
อ่าออกลาไปแล้วเมื่อคืน
ขอให้มาเนาะอาจารย์เนาะ
เออไม่ทันเมื่อคืนนี้โอ้เสียดาย
อืมเอาเห็นเห็นไหมครับผม
เห็นค่ะ
ครับผม นี่แนวทางของ
ที่
เป็นแนวทาง
ที่เดี๋ยวผม มี เอฟ ซี โทรมาถามผมนะครับถามว่า ไอ้คำว่าตัวละแสนเนี่ยมันหมายความว่าไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละแสนคืออะไร
เขาคือ
เขาถูกหรือเปล่าอันนี้คือว่าหรือหรือว่าเขาซื้อนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะเขาว่าตัวละแสนผมก็ตัวละแสนตามนะครับผม
เรื่องให้เราเนี่ย
ครับ
มาวันนี้อันของบัวค่ะ ชอบจังตามเนาะค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
กับแนวทางพระธุดงค์นะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับพระธุดงค์ตัวละแสนพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่นะครับ เอฟ ซี ครับโค้งสุดท้ายก็ให้โชคให้หมานให้เราไม่รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ